หมูปิ้งไทยสร้างเรื่อง วง ITZY ถูกใจ กินแล้วฟิน ถึงกับบอกต่อ โซเชียล แห่แชร์คลิป สมาชิกวง ITZY ศิลปินเกาหลีชื่อดัง เดินเที่ยวตลาดดัง แวะซื้อหมูปิ้ง กินแล้วติดใจ ลั่นนี่แหละรสชาติที่ต้องการ ก่อนป้ายยาความอร่อยต่อเรียกว่าอาหารไทยอร่อยไม่แพ้ใครจริงๆ การันตีโดยเหล่าศิลปินเกาหลีที่ติดใจกันทั่วหน้า ล่าสุดวงเกิร์ลกรุ๊ป ITZY ศิลปินเกาหลีที่ประกอบไปด้วย ยอจีเยจี ลีอาเลีย รอยูจิน รายูจิน แชนยองแชริอาน และยูนายูนาเดินทางมาเมืองไทยก็ไม่พลาดลิ้มรสอาหารไทย โดยได้ปล่อย vlog เดินเที่ยว ซื้ออาหารไทยในต๊อดแฟร์ออกมาให้แฟนๆได้ชมทั้งนี้ รอยูจิน หนึ่งใน member ได้ลองชิมหมูปิ้งของไทย เธอถึงกับพูดออกมาว่า นี่แหละรสชาติที่ต้องการ ซึ่งเมื่อเอาไปแบ่ง member ลองชิม ยังมีการป้ายยาต่ออีก ยังมีอีกนะ ไปซื้อกันได้ โดยสาวๆต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันถึงความอร่อย คาดว่าคงจะโดนหมูปิ้งตกเข้าเต็มๆงานนี้เมื่อคลิปถูกเผยแพร่ออกไป ก็กลายเป็นไวรัลทันที เพราะมีคนเข้ามาถามถึงร้านดังกล่าว อยู่ที่ไหน รวมถึงมีชาวต่างชาติเข้ามาให้ความสนใจ หมูปิ้ง และอาหารไทยเป็นจำนวนมาก บอกได้เลยว่าอาหารไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก